เบิกบานก็คือมี mindset นะคะ mindset ก็คือไม่ยากนักนะคะ หลายๆประเทศนะคะ เด็กๆใน
คุณครูโรงเรียนราชวินิตประถมบางแคค่ะ ทักทายลูกศิษย์ที่เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กออนไลน์ ที่โรงเรียนจัดขึ้นผ่านทาง Facebook Live นะคะ คุณครูก็จะถามคำถามค่ะ นักเรียนคนไหนตอบคำถามถูกต้องก็จะได้รับรางวัลกล่องใหญ่ที่คุณครูไปรวบรวมเงินมาซื้อให้นะคะ
เก๋ไก๋ว่าเป็นกล่องสุ่มก็ได้นะคะ
ถ้าเป็นวันเด็กจริงๆเต้นขนาดนี้ต้องได้รับเสียงปรบมือใช่ไหมคุณเจษฎาแต่นี่
ครับได้ของขวัญแล้ว
ไม่ได้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเด็กๆต้องส่งคลิปเต้นเล่านิทานผ่านทาง Facebook ส่งจากบ้านเพื่อเข้าร่วมประกวดชิงเงินรางวัลได้เหมือนกันนะคะ นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมบอกว่าแม้ปีนี้จะจัดงานวันเด็กแบบออนไลน์ แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกดีกว่าที่งานจะถูกยกเลิกไปเลย แล้วก็ต้องขอบคุณคุณครูนะคะ ที่ยังไงก็พยายามจัดงานออนไลน์ให้ได้จนได้ค่ะ
รู้สึกว่าก็ ก็คิดว่าอยู่ที่โรงเรียนก็สนุกกว่านี้อะค่ะ มีเสียงเพลงมีอะไรด้วยหนูชอบที่โรงเรียนมากกว่าค่ะ
ต้องการให้เด็กๆเนี่ยมีความตระหนักว่า เขาเป็นบุคคลที่จะเติบโตขึ้น และก็ดูแลสังคมของเราเนี่ยต่อไป และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดิฉันก็ถือว่า ครูนะคะ ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงที่จะได้สร้างความพร้อมให้กับเด็กๆนะคะ จะได้ทำความดีให้กับเด็กๆ เนื่องในโอกาสวันสำคัญของเขาก็คือวันเด็กค่ะ
ไปดูที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์นครราชสีมาจัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้ปกครองที่จะพาลูกหลานเข้ามาชมสวนสัตว์ในวันเด็กแห่งชาติครับ แม้ว่าปีนี้สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมาจะงดจัดกิจกรรมวันเด็กเพื่อควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า หลังจากเริ่มพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนในพื้นที่ แต่หัวหน้าฝ่ายบำรุงรักษาการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาบอกว่างดจัดกิจกรรมวันเด็กก็จริงครับ แต่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวรวมไปถึงผู้ปกครองนั้นพาลูกหลานเข้ามาชมสัตว์ตามปกติ มีกิจกรรมย่อยๆให้เด็กๆได้ชมสัตว์ป่าทั่วบริเวณสวนสัตว์นะครับ เช่นกิจกรรมโชว์ให้อาหารสัตว์นักล่า การโชว์ความสามารถของสัตว์ และกิจกรรมด้านการอนุรักษ์กำหนดผู้เข้าร่วมจุดละไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ คนครับ เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคนะครับ
ดูบรรยากาศสิคะเงียบเหงาไปเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนที่โรงเรียนมานิตานุเคราะห์เขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีโรงเรียนนี้มีนักเรียนตั้งแต่อนุบาลสองไปจนถึงประถมศึกษาปีที่หกค่ะเด็กๆหิ้วขนมถุงใหญ่ติดไม้ติดมือกันเข้าไปในโรงเรียนก็ไปรับประทานอาหารกันในช่วงพักเที่ยงกับเพื่อนๆนะคะนี่เป็นกิจกรรมวันเด็กเล็กๆในรูปแบบใหม่ที่โรงเรียนจัดขึ้นจะได้เหมาะสมกับสถานการณ์ให้เด็กๆหิ้วมาเองปีนี้เนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองส่งขนมมาที่โรงเรียนแล้วก็ห้ามผู้ปกครองเข้าไปข้างในด้วยนะคะ ส่วนที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีงดจัดกิจกรรมวันเด็กปีนี้ แต่ยังคงส่งมอบใบประกาศนียบัตรให้ตัวแทนนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกค่ะ จะได้เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะจัดส่งไปทางไปรษณีย์ถึงที่บ้านให้น้องๆคนเก่งคนดีแทนค่ะ